สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ใส่ปลาร้า ขอเอิ้นว่าอาหารไทยก็แล้วกันค่ะ จะพามาทำไก่ผัดตะไคร้แสนอร่อยค่ะพี่น้อง อย่างแรกให้เบิ่งค่ะ สะโพกไก่ค่ะ สับทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย เอาหนังออกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือตะไคร้ กระเทียม พริกแดง พริกสดนะคะพี่น้อง พริกจินดาสด แล้วก็พริกไทยเนาะค่ะ ใส่ลงไป สังเกตว่ามื้อนี้สิบ่ใส่กระเทียมเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่มพริกไทยลงไปค่ะ อันนี้คือตะไคร้ซอยเพื่อใส่โรยไปด้วยค่ะ อันนี้คือใบมะกรูด อันนี้ก็คือพริกโดด พริกโดดนี่คือความชอบส่วนตัวค่ะพี่น้อง เพิ่มความร้อนแรง ความแซ่บขึ้นมาอีกค่ะ มาจ้ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง เป็นเมนูสมุนไพรคักค่ะ รสจะแบบแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ร้อนแรงอะค่ะ นะคะ มื้อนี้ใส่น้ำมันหลายเติบเลยเนาะค่ะ ตามด้วยพริกที่เราโขลกไว้ ผู้ใดบ่กินเผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง ใส่พริกสักเม็ดสองเม็ด แล้วก็ใส่พริกไทยให้มันหอม แต่ว่าให้เน้นตะไคร้เด้อค่ะ รับรองว่าแซ่บ ผัดพริกให้หอมค่ะ นี่ค่ะ หอมขึ้นมาฮวนฮวน อยากให้กล้องได้กลิ่นนำค่ะพี่น้อง จะได้กลิ่นตะไคร้นี่ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ พอพริกเริ่มหอมใส่ไก่ลงไปผัดค่ะ เมนูนี้ง่ายค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่อิหยังหลายมากมายแล้วค่ะ อ้าว เพื่อลดความอ้วนค่ะพี่น้อง เย้าก็เลยเอาหนังไก่ออกไว้ต่างหาก ไว้ถ้าทอดนะคะ กรอบๆ กินกับตำบักหุ่งค่ะ นี่ค่ะ ซุมื้อนี่ค่ะ หนังไก่บ่ได้ซื้อเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ตามห้างร้านเขาเจ้าสิมีขายหนังไก่เนาะค่ะ แต่เย้าเลือกที่จะเอาแบบว่าเฮาซื้อไก่มาแล้วจะได้เพิ่นบ่กินหนังค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่สิดึงถิ่มค่ะ แต่ซุมื้อนี้ดึงเก็บไว้ค่ะ ทอดกรอบๆให้ป้าให้น้องเขากิน เขาก็กินได้แซ่บค่ะพี่น้อง ทอดกรอบๆ มักเค็มๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไฟกลางๆให้ไก่สุกค่ะ หลังจากนั้นค่ะเย้าจะใส่พริกโดดลงไปเลย เพราะว่าพริกโดดมันสุกยากนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเย้าเคาะลายตะหลิวก็บินไปข้างนึงแล้ว แล้วก็ตะกอนใส่กระทะแบบบ่แม่นกระทะเคลือบจังซี่นะคะ เป็นหูตรงเพียงแปลงค่ะเพิ่นบอกว่าเคาะ เฮ็ดกับข้าวแล้วเคาะสามเทื่อสิแซ่บค่ะพี่น้อง สุดท้ายก็อยู่ที่ฝีมือเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ไก่สุกนะคะพี่น้อง โอ้ยหอมเลยค่ะ เติมน้ำอีกสักหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวรอไก่สุกจะคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาปรุงต่อ หลังจากเย้าผัดไก่เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะทำการปรุงค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะพี่น้องขาดบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้องคลิปใดคลิปใดเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะพี่น้อง เฮาก็ผัดต่อไปอีกเด้อจ้ะ บ่ทันได้สุกเด้อค่ะพี่น้อง แต่ปรุงให้มันเข้าเนื้อซื่อๆ นี่ค่ะ น้ำตาลสักช้อนหนึ่งช้อนชา หรือว่าช้อนไปช้อนชาก็ได้ผู้ใดบ่ชอบหวานเนาะค่ะ ชูรสค่ะ เพิ่มความแซ่บความนัว ค่ะ ผัดไปอีกเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่เฮาสุก ส่วนตะไคร้ที่ซอยไว้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะปิดท้ายตอนท้ายๆเลยค่ะ หลังจากข้าวผัดเริ่มสุกค่ะ ก็ใส่ตะไคร้นี่ลงไปค่ะพี่น้อง รับรองว่าหอมหวนชวนกินค่ะ พอไก่ข้าวเริ่มสุกค่ะ ทีนี้ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้ที่ข้าวซอยไว้ค่ะพี่น้อง เพิ่มความหอมอีกหน่อยนึง ผัดต่ออีกสัก 2-3 นาทีพอค่ะ ให้ตะไคร้เฮาสุกแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ไก่ผัดตะไคร้เนาะค่ะ หอมๆ ค่ะพี่น้อง สมุนไพรเน้นๆ มาค่ะ เดี๋ยวเย้าสิจัดใส่จานให้เบิ่งสีสันสวยงามค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไก่ผัดตะไคร้แสนอร่อยค่ะพี่น้องนะคะ นี่น้ำมัน เทิงน้ำมันไก่ เทิงน้ำมันที่เย้าใส่ไปนำเนี่ยค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องเพื่อนๆ ผู้ใดบ่มักมันนะคะ ก็บ่ต้องใส่หลายคือเย้าเด้อค่ะ ที่นี่จะกินแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็ค่อนข้างสิมันแน่ค่ะ พริกที่เราโขลกก็จะมีพริกจินดาสดนะคะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็พริกไทยนะคะพี่น้อง โขลกลงไปค่ะ แต่ขอเน้นเป็นตะไคร้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาผัดตะไคร้ค่ะ หอมๆ ค่ะ ใส่พริกโดดลงไปอีกเพราะเย้าชอบนะคะพี่น้อง แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ปิดท้ายด้วยตะไคร้ซอยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตะไคร้ซอยๆ สิค่ะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมความแซ่บค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่ร้อนแรงค่ะพี่น้อง เมนูสุขภาพแล้วก็เมนูสมุนไพรเนาะค่ะ นี่ค่ะ กินแล้วแซ่บค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวเจ้าก็ดีเนาะค่ะ ข้าวสวยก็ดีค่ะพี่น้องนะคะ วิธีการปรุงของเย้าก็จะปรุงประมาณว่าใส่น้ำปลา <laughs> ชูรส น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะคะพี่น้อง สามอย่างแค่นี้แหละค่ะ เอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วขอเน้นนะคะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักมันจั่งซี้อย่าใส่หลาย อย่าเฮ็ดตามนะคะพี่น้อง อันนี้คือความชอบส่วนตัวเด้อจ้าพี่น้อง น้ำมันให้กะเอาเด้อ อันนี้บ่แม่นว่าพี่น้องสิว่า หัว คือมันแท้อิหยังแท้นะคะพี่น้อง ปริมาณความมันให้กะเอาค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มักจั่งซี้เนาะค่ะ มักไผมักมันคือเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง แต่ว่าการปรุงการเฮ็ด เฮ็ดคือเย้าก็ได้ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากกินเนาะค่ะ ความแซ่บความนัวนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อ มาค่ะ ทีนี้พายกระติกข้าวมาค่ะ ถือจานข้าวมาค่ะ ไก่ผัดตะไคร้หอมๆ แสนอร่อยเสร็จแล้วร้อนๆ จ้า